สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ โอ้ เสี่ยวุฒิก็มาครับ โอ้ ดินสวยครับ โอ้ โอ้ ล็อกกี้ครับ ทางขึ้นอย่างโหดครับ โอ้ แรงจัด ต้องส่งครับ ไม่ส่งไม่รอด อุ้ย โอ้ อย่างโหดเลยอ่ะ อ้าว พี่สวัสดีครับ อย่างโหดอ่ะ ไหนน้องมะนาวไปยัง
ไปนู่นแล้ว
โอ้ ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ โอ้ ใส่ยางเยอะครับ นี่ครับ รถหล่อเมืองร้อยเกินครับ โอ้ แต่คันหล่อๆ เดี๋ยวดูขึ้นครับ เรียบร้อยครับหมด อู้ โอ้ เออเกตันนี่หว่า โอ้ ยางจัด
6HE รอโบ
มือ
รอ H50
เพิ่นใส่ท่านยังเนี่ย
ใส่มือเด้
โอ้ เดี๋ยว รถเท่ากิ้งหนียังอยู่นี่ เดี๋ยว
มือบอกไม่ลั่นมัน
มันยังอยู่บ่เกือบ
โอ้ย บ่แม่นบั้งไฟสู่ข้าข้างเว้ยว่าหันนี่ก็ดี
ยังเหลือบ่นี่
โอ้ยมันก็เหลือเหลือเนาะ
ไม่งั้นถอดถือ
จะล้างมือเด้อโจกเรา
โอ้ย
มือนี่จะล้างมือไปหยัง
บ่ได้ดอก ฮะ
คือโจกอะไร
จกบ่ได้เนี่ยมันขึ้นจกอะ
โจคอหัก
จับจะนั่งอยู่ห้อง
โอ้ทางขึ้นอย่างโหดครับ บวม โอ้เดี๋ยวไปดูโปรเจกต์กัน เดี๋ยวมาดู 7E หรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เอาแบบนี้เลยบ่โอ้ใครขึ้นสุดท้ายเสียเปรียบเลย ทางเละหมด เดี๋ยว มาดูล็อกกี้คันนี้ครับ โอ้ คนขับไปไหนเนาะ โอ้ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ่ดิ
บ่ไหวครับมือขึ้นนักขวดครับ
ซื้อกินที่ไหน
ทีมงานครับผมยังรอเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาดูล็อกกี้ครับคันนี้ โอ้195เทอร์โบหรือเปล่าเนี่ย โอ้รอบช้าเลยเปล่าคันนี้ เรียบร้อยครับไม่พุ่งไม่ขึ้นครับ ไม่พุ่งไม่ขึ้นครับ โอ้ กอรอบ โอ้ ต้องกอรอบขึ้นหมดเลยครับ เดี๋ยวมาดูเมกาครับ
โดนทุกคันอ่ะ อันนี้คันเร่งครับ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ใส่ดิน50 บาทแล้วเนี่ย
โอ้ งานเที่ยวงานเที่ยว นี่ครับเดี๋ยว เลขสีดำครับ โอ้บวมไปหมดแล้ว โอ้ใส่ระแนงข้างมาด้วยครับ เหลืออีกอยู่3สีดำครับ โอ้
หลักเกณฑ์หนึ่ง
โอ้ โอ้ วาย
เอาเหลือ3 คันครับ
เอาคันไหนจะเป็นคันสุดท้ายครับ นี่อยากดูล็อกกี้ล็อกกี้เป็นคันสุดท้ายนี่115แกอู้115แกไม่มาครับ รถไฟมาแล้วครับ เมกาครับผม
เกิดไหนนี่มานิ่มๆมาเอานิ่มๆรอดไหมนี่นะ นิ่มๆนี่ไม่น่ารอดนะ
โอ้
มาเป็น 8E ลองรอบแบบรอฝรั่งกันนะ
มาแบบเหนือจะขึ้นไหวไหมนี่ เกมอยู่แล้วครับเกมอยู่แล้ว เรียบร้อยตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ
โอ้
มันเราไปครับ เอก ยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย
เอา
เอา
เชิบดูครับ
เอา
ทางดินทรายครับ
มีเด็ดพยักกว่านี้
เอา
โอ้
ทำไมหลังๆเขาใส่ดินน้อยจัง
มันบวมไปหมดแล้ว
แรกๆ
เดี๋ยวจะดูล็อกกี้ครับ
สองคันครับ
โอ้
ลั่นลั่นลั่นครับ
พลัง NA ครับ แม่แรงยกหัวครับ คลายตูดปั๊ม รุ่นนี้ครับ
มานิ่มๆระวังเกมนะจ๊ะ
อ๋อรถไถไปก่อนรถไถไปก่อน
โกแจ็คครับ
เอาเลยเอาเลย
เกมแล้วเกมตั้งแต่ด้านล่างแล้วเนี่ย
โกแจ็คสายเบิร์น
ไปตัวครับ
โอ้ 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 สุดจัดน่ะรวมโอ้
เก็บหมดเลยว่าตังค์อ่ะ
โอ้ รอบเครื่องอะ รอบเกียร์เฟืองท้ายได้หมดเลยครับ รถโกแจ็คอ่ะอีกขั้นสุดท้ายครับ
โอ้ทางคนกึมๆหรอวะทางคน
ลงไปบอลนั้นไม่ได้เลย
อ่ะมาแล้วครับผม
การสุดท้ายแฟนสวย
มาดูครับคันสุดท้ายครับโอ้มาอย่างนิ่มๆเลยครับ
เอา
โอ้ใส่ระแนงข้างด้วยโอ้ 8E หรือเปล่าเนี่ย โอ้ อย่างสุดยอด
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับเจอกันที่วัดครับ